ในระหว่างนี้เนาะ
อืม
จ้ะ
อืม
อืม
เว้าเรื่องดราม่าเนาะบอสข่อยก็อยากมาขอความรู้กับเจ้า ในฐานะที่ข่อยนี่เป็นคนที่แบบว่า ข่อยอ่อนต่อเรื่องแบบนี้เวลาข่อยเจออีหยังมาจั่งซี้ ตุ๊ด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 หนึ่งสองสามแบบนี้
อ่ะเท้าความก่อนเจอเรื่องอะไร
อืม
เท้าความ
ก็ไปเอ่ยถึงเออแบบดราม่านี่แหละอ่ะเขาเขาว่าให้อะไรบ้างอ่า
เออเออ
อืม
อ่าอ่า
คำบอกว่าอย่าง
มื้อนั้นไปถ่ายรูปกับแม่แพ้วผมบอกเลย
เราจะไม่เลยนะ
เราจะไม่เอ่ยถึง
ถ้าผู้ชื่อนี่จะเอาหน้าออกก่อนเพราะ
โอเค เอา
เดี๋ยวเขาจะบอกข่าวว่าหนึ่งสองสามสี่
อ่ะโอเคมาเอาบิวไปให้สุดบิว
กูได้มาแต่ได้บอส
เออเออเออ
มึงกับกูอยู่ว่ากูกับเป็นแบบ
ตั้งสิกู
feel ของกูไงกูจะวางได
เออเอาพูดพูดแบบไทยก็ได้แบบกลางๆอ่ะเผื่อเขาไปทำ
เออ
อ่ะมันก็เป็นความ
ข่าว
โอเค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 
จริงนั่นแหละมันก็เป็นความจริงนั่นแหละ
นั่นแหละเนื่องจากที่ฉันอะไปถ่ายรูปกับฝั่งของเอ่อแม่แพรวใช่ไหม
พูดได้พูดได้
เออของแม่แพรวแล้วทีนี้อ่ะคืองานนั้นอ่ะมันเป็นงานที่เอ่อ
อืม
บอสเอตำนานคนอีสานใช่ไหมพี่เขาก็จ้างคือเขาก็เป็นคือเขาเป็นแบบว่าคนให้งานคนให้อะไรเราตลอดซึ่งเราก็ไม่ได้ไปมี
รู้จักกันมาอยู่แล้ว
เออเราก็รู้จักพี่เขาอยู่แล้วแล้วเหมือนเขาไปเปิดร้านใหม่แล้วทีนี้อ่ะทางบอสเอกับกับอ่าแม่แพรวเขาก็เป็นพี่ฮักน้องฮักกันนั่นสินะเพื่อนเพื่อนกลับไปร่วมแสดงความยินดีกันคือฝั่งนั้นเขาก็มาในร่วมแสดงความยินดีในฐานะที่เขาเป็นพี่น้อง
อืม
สนิทกัน
กัน
อืม
เขาก็รู้จักกัน
เออแล้วทีนี้ส่วนเราอ่ะ ก็ก็อย่างที่ฉันพูดกับเธอไม่ว่าจะหน้าไมค์หลังไมค์ฉันก็พูดกับเธออย่างนี้ว่า
อืม
ฉันกับเอ่อแม่แพรวจริงๆเป็นการวันนั้นอ่ะเป็นการเจอกันครั้งแรกด้วย
เธอเธอเธอโดนจ้างไปงาน
นี่หลี ใช่ฉันโดนจ้างไป
อ่ะ เออ
โดนจ้างไปงานเราก็ทำหน้าที่ในใน
อืม
ค่ะ
part ของเราเนาะ
อืม อืม
ซึ่งถ้าลูกค้าต้องการอะไรเราก็จัดให้ก็จะมีการร้องเพลงคู่กันหนึ่งสองสาม
อ่
เพิ่นจ้างเนาะเพิ่น
อะไร
า
จ้างเพิ่น
ใช่เออ
จ้าง
จ้างเขาจ้าง
แต่จริงๆถามว่าเป็นเป็นฝืนไปได้ไหมเราก็ใจจอยอ่ะเราไปทำงานเราใจจอยมาก
ไม่ไม่มีปัญหาใคร
ไม่มีซึ่งฉันก็แบบว่าฉันก็ คือก่อนที่ฉันจะมาถึงทุกวันนี้ ไออ่าสิบสิบมองมาจากไหนต้นแบบหมอลองหมอลำเฮากับเบิงเออเฮา
ไอดอลใช่
หลายคน
กับเบิง
ใช่
อืม
เฮากับเบิงแม่บัวแม่แพ้วแม่เออแม่วัดตั้งสินะคือเราเรามี
อืม
เธอกระจายหมอลำซิงอยู่แล้วนะ
พวก เออพวกท่านเป็นพวกพี่ๆเขาเป็นต้นแบบอยู่แล้ว
ใช่
ใช่แล้วแล้ววันนั้นอ่ะเป็นวันที่เราเราได้เจอกันครั้งแรกด้วยฉันก็เลยแบบว่าจบงานเออฉันนี่แหละแล้วก็ไปขอถ่ายรูปกับแกเพราะว่าฉันไม่เคยเจอแกเลยนะอันนี้พูดจริงเป็นการเจอกันครั้งแรกเลยแล้วก็ไปขอถ่ายรูปกับแกแล้วก็แบบทำสารทุกทุกดิบกันธรรมดาไม่ได้มียั้งมากกว่านั้นแล้วก็ โพสต์ลงเพื่อเพื่อว่าอะไรเราโพสต์รูปทุกคนแต่อาจจะไม่ถ้าจะไม่โพสต์รูปเขามันก็จะเป็นการแบบบ่ให้เกียรติเพื่อนหรือว่าเป็นอีหยังหรือเปล่าสิซึ่งเราก็ไม่ได้มีปัญหากับพี่เขาหรือเราก็ไม่ได้มีปัญหากับใครเราก็โพสต์ลงตามปกติ
เป็นอะไรหรือเปล่า
ติ๊กต็อกเอาไปลงบัตรนี่แย่มาเดียวทำแบบนี้เหมือนร้านก๋วยจั๊บเงียบแน่ละท่านกูกับย่านรวเขาก็อยากกูบอกว่ามากินของกูตัว
เออ ช่วยอะไรก๋วยจั๊บอีก
บาทนี่สัวทำ
ก๋วยจั๊บเกี่ยวอะไรมาด้วย
เออทำแบบนี้ก๋วยจั๊บเงียบแน่อ่าแบบนี้ถ้าเราสนิทกับใครแล้วเหมือนแบบว่าถ้าเราสนิทกับใครเหมือนถ้าเพื่อนไม่ถูกกับใครเราก็จะให้เกียรติเขานะอีหยังสิ
เออ อ่า
ประมาณนี้
เออเออ
แบบ ติ๊กต็อกเต็มเลยแม่แล้วก็จะมี
อืม
อะไรนะนกสองหัวอะไรนะ
คอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์เออคอมเมนต์หนึ่งนกสองหัวแล้วก็มีคอมเมนต์ว่าบิวไม่น่าไปเกือกกลัวกับพวกนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเราก็เลยมองว่าเฮ้ย
อืม
คือว่าจังสี่น่ะนะฉันกับจิตตกเลยแค่แบบว่าเขาแต่ว่ากับมากเขาไปอ่านคอมเมนต์อะไรบ้างมันห้ามไม่
<laughs>
อ่า
ได้อะพี่มันเดี๋ยวเราไม่เคยเจอเราก็เคยอยากรู้
สิ่งที่เธอกลัวที่สุดคือกลัวดราม่า
ใช่ฉันกลัวมาก
เธอพูดมาตลอดว่าเธอเธอไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าอยู่ในโซเชียลเพราะเธอกลัวดราม่า
ใช่ใช่
อืม
ปัจจุบันเธอเธอเลยเธอเลยพออ่ะครั้ง
อืม อืม
ใหญ่ๆเลยล่ะในชีวิต
ฉันกับพ่อกับกันเออก็ซื้อสำหรับฉันก็คือว่าแบบว่า
ดราม่าใครไม่ดราม่าบอก
อืม
เนี่ย
<laughs> ทีเนี้ย
ซึ่งฉันก็แบบว่าฉันรู้สึกผิดแล้วแล้วรู้สึกผิดอีกอย่างหนึ่งที่แบบโพสต์ลงไปตรงนั้นแล้วเขาก็ไปว่าให้
อืม
เอฟ ซี บิ๊กไงแบบว่า เอฟ ซี ฝั่งนี้เป็นอะไรกันอย่างเงี้ยฉันก็เลยโอ้สูกูโพสต์อีกกูผิดอีกที
อ่ามันมันมันเกี่ยวกับคนอื่นด้วยบัดนี้เราเราก็
ใช่
เออ
เลยรู้สึกว่าคนอื่นเขาจะ
ใช่ไม่
เออแล้วบิ๊กจะรู้สึก
เดือดร้อนเพราะเราไหมอะไร
เออบิ๊กมันสิเป็นอย่างวะวะเฮ้ยไอออฟ
อ่าอ่า
ส่วนมากคนที่มีอย่างนั้นอ่ะมันมันจะไม่ใช่ เอฟ ซี ตัวยงของเราจริงๆมันจะเป็น เอฟ ซี จอนแบบ
บอกเอฟ
มาด่าจอนคือจอนคือว่าผ่านไปมาคือเขาไม่ได้แบบ
มี เอฟซีจอน
ลึกซึ้ง
ไม่ได้มองว่าอุ้ยถ้าเกิดเมียนงี้แล้วมันจะมีปัญหาเราสิ
ฉันก็เลยแบบว่าอยากอยากแบบว่าเออใส่พื้นที่ตรงนี้อ่ะถือว่าพ่อเป็นน้องอยากแบบว่าขอโทษ เอฟ ซี พยายามฟินแลนด์ถามสมมติว่ามือเนี่ยฉันโพสไปแบบว่าเออบางคนกับ
อืม
ทำให้แบบว่า ไปว่าให้ เอฟ ซี พวกครูคือคนที่ดีเขาก็มีคนที่เขาเชียร์เราก็มีนะ เอฟ ซี พวกอยู่บ้านเชียร์ฉันเยอะมากเลยนะเชียร์
อืมก็มี
อืม
ฉันก็เยอะแบบรักฉันก็เยอะอย่างเงี้ยฉันก็เลยว่าเออเธอฉันโพสแบบนี้ไปสู่เขาก็ไปด่าว่า
อืม
เอฟ ซี พยาบาลมักเป็นจังซี่ล่ะมักไปด่าฟังนั่นฟังนี่เฮ้ยกูเฮ็ดได้หยังไปอีกวะเนี่ย
อืม
กูก็เลยแบบนี้กูก็ขึ้นได้บาทนี่
เออ
เออ อุ้ยโลกไปโคตรกดได้ปึ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดว้ายกลัวทั้งบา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 เนาะ
อืม
ว้ายกลัว ผิดอีกบ่นี่กูกลัว
ใช่ฉันอะไม่ตื่นเต้นเพราะฉันอะมันเป็นมันคนเป็นแบบรูปแบบถูกต้องแต่จริงๆแล้วอันนี้เราเราแยกแยะได้ชัดเจนอยู่ส่วนมากก็เพื่อนเราถ้าเพื่อนเราแบบ
อืม
เราทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยหรือเราไม่สักแต่คือส่วนตัวใครเขาไปทะเลาะกับใครพี่น้องมันเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อนเนาะแต่ณวันเนี้ยใครจะไปหาใครมันเป็นเรื่องสิทธิของแต่ละคนจริงๆแต่ส่วนตัวเราสองคนไม่ไม่ได้มีปัญหากันแล้วเรา
บ่มีเด้อบ่มี
ใช่ไปเขาเออมาไปกินมวนน้ำกันมาหลายเทื่อแล้วจนเกินคำว่า คือถ้ากูบ่ถือกับไผ่มึงห่ามไปอยู่น้ำมันแต่ผมไม่มีเพราะผมไม่ได้ผิดใครไงไม่ได้ผิดพลาดน้ำไผ่ไงพี่น้อง
อืม
แล้วใครไม่ได้ไปผิดพลาดไปสร้างกันเนี่ยมาตรงแบบโอ้ยมึงอย่าไปใกล้นี่ถ้าอย่างนั้นคือคุณก็จะใช้ชีวิตยาก มันจะเป็นคนที่ไม่เติบโตเป็นคนที่อยู่กับที่เพราะฉะนั้นแล้วบิวจิตจะไปอยู่กับใครก็ช่างมันเป็นสิทธิ์ของบิวจิตแต่ที่สำคัญบิวจิตยังเป็นมิตรภาพที่เป็นเป็นมิตรที่ดีต่อผู้ใหญ่ฟินแลนด์อยู่แค่นั้นจบยังไปมาหาสู่กัน support กันแค่นั้นจบ
อืม
ไม่ไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว
แล้วก็เชื่อว่าบิวจิตก็มีมิตรภาพดีๆให้กับคนอื่นได้ด้วย
แมน
อืมแม่
แม่นบละ มองว่าแม่นว่า
จะ
บิวจิตผิดกันครับ
ต้องการแก้นั่น
บิวจิตผิดกับหมอลำอีกคนนึงสมมติ
เออ
ข่อยก็ต้องสร้างน้ำบิวจิตไม่มีทางเพราะว่า
ก็เรื่องของเขา
มันเรื่องของสองเขาสองคนที่เขาจะบึ้มปั้มกันก็เรื่องของเขาอันนี้เข้าใจนะมุมมองเขาบอกแต่รังเครียดอย่างแต่ว่ากับ
อืม
คันดามาเขาเอาแกใส่ไข่บ่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร จะบอกออกจะออกตัวว่าอุ้ย เอฟ ซี เพื่อนแม่จะไปหาด่านะมันก็ไม่ใช่เพราะไม่ใช่เรื่องของเราถูกไหมเพราะว่าส่วน
อืม
เอฟ ซี ส่วนมากของเพื่อนพี่เรียนเนี่ยปกติหมดแต่มันก็จะมีตามภาษาโซเชียลอะอย่างที่บอกว่านี่คือโซเชียลจริงๆ
อืม อืม
โซเชียลมันโหดร้ายกว่าชีวิตจริง ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า
มันจะพูดอะไรมันจะพูดอะไรก็ได้
แต่ก่อนคือชีวิตจริงมันโหดร้ายนะเธอโตมาเธอจะรู้ไม่จ้ะนี่แหละของจริงคือโหดร้ายกว่าอยู่ในชีวิตจริงชีวิตจริงเขายังบอกกันได้บอแต่โซเชียลไม่
เฮายังชีวิตจริงเฮายังจักเนาะว่าไผยางมาด่าเฮาแต่ว่านี่เฮาบ่จักได้ที่ผู้ผู้ใดมาด่าเฮา
ใช่ ใช่ ไม่รู้ว่าเราอย่าไปอย่าไปอะไรกับโซเชียลมากเรารู้แค่ว่าเราสองคนไม่ทะเลาะกันแค่นั้นจบ
เออนั่นล่ะฉันก็เลยว่าเออ
ใช่
ฉันบ่ได้เป็นหยังเด้อ
แต่เขาจะอ่อนไหวนิดนึงเพราะเขาจะไม่เคยเจอ